ต่างๆเนี่ยยังมีกลุ่มของผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวพันนะครับจำเป็นที่จะต้อง ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็คงออกหมายจับต่อไป
อันนี้คือเตรียมส่งออกต่างประเทศเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ายาเสพติดประเภทเคตามีนหรือเฮโรอีนเนี่ยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมีใช้แต่ว่าไม่ใช่ปริมาณที่มากนะครับส่วนใหญ่ก็คือใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านแล้วก็นำออกไปยังต่างประเทศครับ ในห้องนี้ครับจะเห็นว่ามันมีพวกซากของถุงต่างๆเนี่ยนะครับลักษณะของ ถุงดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการที่พบเห็นอยู่เป็นประจำในการที่มีการนำยาเสพติดเข้ามานะครับและมีการจับกุมเพราะนั้นก็คงต้องฝากเตือนกับผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีบ้านแล้วก็ให้เช่านะครับ ว่าจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าผู้เช่านั้นมีวัตถุประสงค์ในการเช่าเพื่อเป็นที่พักอาศัยหรือเก็บ นะครับสิ่งของโดยเฉพาะยาเสพติดนะครับอันนี้ต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับ
ถ้าปฏิเสธไปเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะเรารู้อยู่แล้วแล้วเธอก็พูดไปเนี่ย คราวที่แล้วก็แพ็ค นะแพ็คมาสามครั้งครั้งละหนึ่งตัน
แล้วส่งที่ไหนรู้ไหม เอารถอะไรไปส่ง
พี่เขาจะบางทีเอารถกระบะเข้ามา ค่ะ
โตโยต้า
กระบะเข้ามาขนใช่ค่ะ
พี่นี่ชื่ออะไรพี่อ่ะ
ที่ท็อปค่ะ
พี่ท็อป
ปีนี้ก็ได้ได้ตังค์หลายหลายบาทอยู่เนี่ยหลายรอบแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ครั้งเท่าไหร่เนี่ย
ได้ครั้งละหมื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณเนี้ยครั้งละหมื่น
แล้วมีครั้งครั้งครั้งไหนได้มากกว่ากันไหม
ครั้งไหนได้มากสุดได้เยอะก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนี่แพ็คอะไร
ก็แพ็คไอค่ะ
ไอ อืม
ตันหนึ่งนี่นะ ครั้งละตันเก่งเนี่ยคนเดียวเนี่ย
โล